ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะวันนี้ยินดีต้อนรับมาสู่เกม โรบล็อก map ไททันกันอีกแล้วนะฮะซึ่งว่าวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหลบหลีกไททันนะฮะหลบหลีกแล้วไม่ใช่หลบหลีกดิหลบหลีกยังไงให้ไม่โดนกินนะฮะเออซึ่งว่าผมก็เห็นคำถามนี้มาเยอะพอสมควรเลยนะฮะเช่นคนในช่องผมนี่บอกว่าอ่าผมชอบหมุนรอบหัวไททันแล้วก็โดนกินฮะนั่นแหละผมจะมาสอนเว้ยว่าทำไมทุกคนถึงโดนกินและวิธีหลบการโดนกินมันทำยังไงโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะทุกคนเดี๋ยวหาไททันแป๊บหนึ่งเป็นตัวทดลอง อ่า ตัวนี้เป็นตัวทดลองผมเลยกัน ซึ่งว่าการที่ทุกคนโดนกินผมเดาไว้เลยนะฮะ นั่นคือเวลาทุกคนจะพุ่งเข้าไปฆ่าไททันเนี่ย ทุกคนจะพุ่งเข้าไปตรงๆที่หน้ามันอย่างนี้เลยใช่ไหมปึ๊บ อย่างนี้เลย ป๊าบ แล้วก็ อืม แล้วเราก็ได้มีสิทธิ์ที่โดนจับกินสูงมากเลยนะฮะ ซึ่งว่าการโดนจับกินเนี่ย เรามีสิทธิ์ที่จะรอดพอสมควรเลยนะฮะ ถ้าเพื่อนเราอยู่แถวนั้นนะนะ เออ แต่ถ้าเพื่อนเรายังไม่เก่งอะไรมากก็ช่วยเราไม่ได้นะฮะ สุดท้ายเราก็จะโดนกินอยู่ดี และอย่างที่สองนั่นก็คือการโดนกินแบบ one shot นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู อ่ะ กินผมเลยพี่เบิ้มกินเลย อืมนี่ฮะ การโดนกินแบบ one shot เนี่ยเราจะโดนกินแบบทีเดียวตายเลยนะฮะ ถึงชวนถึงเพื่อนถึงชวนเลย ถึงเพื่อนมาช่วยเราอะไรยังไงสุดท้ายเราก็ตายนะฮะ โอเค งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วิธีการหลบหลีกไททันแบบฉลับฉบับผมนะฮะ เมื่อกี้ฉลับหรือว่าลิ้นผมชอบพันไม่รู้เป็นอะไรนะนะอันนี้เป็นแบบฉบับผมนะฮะ อันนี้ก็แบบอาจจะเจอคนที่เหมือนผมหน่อยก็ได้ เพราะว่าผมเนี่ยดัดแปลงมาจากการที่ผมเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็ดัดแปลงจนมาเป็นวิธีการหลบหลีกของตัวเองนะฮะ อย่างเช่นไททันพวกนี้มันเดินมาหาผมใช่ไหม ทุกคนก็จะพุ่งเข้าหน้ามันแบบปกติเลยใช่ไหมพุ่งอย่างนี้ปึ๊บ แต่ของผมไม่ใช่ฮะของผมจะพุ่งไปด้านหลังอย่างนี้ ปั๊บ เห็นปะเราสามารถพุ่งผ่านขาไททันได้นะฮะ ซึ่งว่าการพุ่งผ่านขาไททันเนี่ย มันก็จะหันตามเรามาไม่ทันนะ ซึ่งว่ากว่ามันจะหันตามเรามาทันก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะฮะ ประมาณสัก สองสาม วินะ อ่า เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีนึง ปึ๊บ อ่า เห็นไหมก่อนมันจะหันมันก็นานพอสมควรเลยนะฮะ และก่อนที่มันจะหันเนี่ย มันก็ถูกเราฆ่าตายไปนะฮะ เดี๋ยวผมลองตัวนี้ให้ดู อ่า ตัวนี้พุ่งมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณสี่วินะฮะ บางตัวนะฮะ บางตัว อ่า แล้วเวลาวันที่มันจะจะหันหลังมาอย่างนี้ เราก็พุ่งไปด้านหลังมาอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ ป๊าบ คือยังไงมันก็หันตามเราไม่ทันเว้ยทุกคน เรามีสิทธิ์ที่จะฆ่ามันเยอะพอสมควรเลยนะฮะ แล้วอย่างที่สองนั่นก็คือเดี๋ยวผมหาตัวอย่างไททันก่อน รู้สึกว่าตรงนี้จะชุลมุนมากเกินไป อ่ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ ปื๊บหันมาสั่งเราสิเพื่อน อ่า แล้วก็แค่เปลี่ยนจากยิงที่หน้ามันไปยิงที่ไหล่มันอย่างนี้นะฮะ ปึ๊บ แล้วก็หันไปทางซ้ายเพื่อเหวี่ยงองศาการพุ่งนะฮะ เราจะได้หมุนไปทางซ้ายแล้วก็จุกไปด้านหลังมันนะฮะ จังหวะนั้นน่ะทุกคนห้ามกดตัว E เด็ดขาดนะฮะ เพราะว่าการที่เรากดตัว E เนี่ยมันจะเลยไปด้านหลังไกลพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นเราต้องกดตัว E ไปตลอดเพื่อว่าเป็นการยึดเหนี่ยวนะฮะ ยึดเหนี่ยว ยึดเหนี่ยวแล้วพุ่งไปด้านหลัง แล้วก็ โอ้ติดตึกแล้วก็ฟันท้ายทอยมันอย่างนี้ แล้วก็วิธีสุดท้ายที่ผมจะบอกนั่นคือเป็นวิธีที่โคตรพื้นฐานเลยแต่ทุกคนไม่เคยจะใช้กันเลย ซึ่งว่าผมก็ไม่เคยใช้ด้วยนะครับเพราะว่ามันง่ายเกินไปนั่นก็คือการวิ่งไปด้านหลังไททันอย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมมันก็จะหันหลังตามไม่ทันแล้วก็ปาดหลังคอมันอย่างนี้แค่นี้ก็จบแล้วเว้ยทุกคนเนี่ยผมขอแนะนำเลยเป็นวิธีที่ง่ายสุดเลยเว้ยวิธีการวิ่งอ้อมไปด้านหลังเนี่ยไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากเลยอย่างนี้ปึ๊บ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 เดินอ้อมวิ่งไปด้านหลังแล้วก็ ปาดหลังคอเป็นวิธีที่โคตรง่ายเลยเว้ยแต่คนไม่ใช้กันโอเคผมขอบอกเลยนะถ้าทุกคนเนี่ยใช้วิธีเนี่ยทุกคนจะฆ่าแบบไททันยี่สิบ สามสิบหรือสี่สิบตัวนั่นเป็นอะไรที่สบายมากเลยนะเว้ยแบบคุณจะไม่ตายสักตัวเลยแบบยี่สิบ สามสิบตัวคือแบบจะเป็นสกอร์ที่แบบสะอาดสดใสเผาผ่องมากเลยแบบไม่มีใครสามารถจะมาลาดคุณได้หรือไม่มีใครจะสามารถฆ่าคุณได้แม้แต่ไททันสักตัวเดียวนะแต่คุณกลับจะฆ่าไททันได้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวแต่ที่ผมเปิดหน้าจอมาแล้วผมตายสองรอบนี้คือแบบผมเปิดเกมมาแล้วผมแบบ เอ เอฟ เค ไงแบบยืนตายกลางถนนอย่างนี้เลย โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะเป็นยังไงบ้างกับวิธีการสอนง่ายๆกับผมแบบยังตอนนี้ยังไม่ถึงหกนาทีเลยมั้งเนี่ยที่ผมสอนน่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีแล้วนะถ้าใครอยากให้ผมสอนอะไรอีกก็สามารถบอกผมได้นะสำหรับวันนี้ก็ลาก่อนครับทุกคนเจอกันจุ๊บๆอ่าและอย่างนี้ผมจะบอกก็คือผมกลับมาลงคลิปแบบต่อเนื่องอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะเนื่องจากว่าที่ผมลงคลิปไม่ต่อเนื่องแล้วห่างหายกันไปนานเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมติดงานที่มหาลัยนะฮะงานที่มหาลัยมันเยอะมากจึงไม่มีเวลาลงคลิปเลยแต่ตอนนี้ก็มีเวลาแล้วนะฮะไปจริงละไปจริงละไปไป